อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับที่ สิบแปด นะครับ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ครับ อันนี้ก็โป๊ยเซียนโป๊ยเซียนของ ตกใจเลยรถเสียงดังโป๊ยเซียนของบังโตนะครับ ใครชอบโป๊ยเซียนสวยๆทักมาเลยนี่ใส่กระถางแล้วสวยไหมนี่ใส่กระถางขาวแล้วสวยไหมสวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับใครที่จะสั่งกระถางแปดนิ้วเนี่ยห้าต้นห้าร้อยรวมค่าส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีเลยนะครับ ส่งห้าต้นห้าร้อยนี่รวมค่าส่ง อี เอ็ม เอส ให้นะครับ แล้วใครที่มารับที่ร้านก็ห้าต้นห้าร้อยแถมให้อีกหนึ่งต้นนะครับ ส่วนไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนี่ก็ต้นละสามร้อยนะครับ ส่งให้รวมค่าส่ง อี เอ็ม เอส ให้ด้วยนะครับ อ่า ท่านใดสนใจทักทายมาเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ครับ ใครที่จะสั่งเป็นเซ็ตก็สี่ต้นพันนะครับนี่รวมค่าส่ง อี เอ็ม เอส ให้เลยครับนี่อย่างนี้นะครับนี่ ส่วนข้างบนในต้นยาวๆแล้วก็สามต้นพันนะครับนี่ผมเซ็ตให้นี่นี่ครับหนึ่งต้นหนึ่งชุดนะครับ อ่าสองชุดนะครับสามต้นพันนะครับนี่สองชุดนะครับ อ่าสองชุดนะครับ อ่าสามชุดนะครับเห็นไหมเนี่ย สามต้นพันนะครับ เพราะว่าต้นมันสูงใหญ่แล้วนะครับ นี่ตัดใบล่างออกทั้งหมดเลยนะครับ ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ นะครับ ตอนแรกเป็นอย่างนี้แล้วตัดใบล่างออกให้หมดเพื่อต้องการให้ดอกใหญ่ อันนี้ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อไม่รู้คงจะน้องชายคงจะไม่ได้ตัดเท่าไหร่มั้งนะครับ แล้วก็ไซส์ที่มันยังเตี้ยอยู่ก็นะครับต้นละสามร้อยนะครับ นี่ต้นละสามร้อยนะครับสี่ต้นพันนะครับนี่ นะครับเนี่ย สวยมากสวยมากนะครับนี่สวยมากเลยนะครับ ท่านใดต้องการโป๊ยเซียนสวยๆนี่แวะมาที่ร้านชวนชมบังโตได้เลยครับ เลียบทางด่วนกาญจนาตมที่สองร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบแปด สองร้อยหกสิบเก้า มาจากพระรามสองนะครับ มาจากพระรามสองเทียนทะเลก็ เอ่อ เอ่อวิ่งตรงมาเลยโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีมาประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ข้ามสะพานคลองบางมดเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยครับ จะเจอเต็นท์รถของพี่โอนะครับ แล้วก็เจอร้านชวนชมบังโตเลยครับเนี่ย เห็นไหมสวยๆเลยนี่พบรัก ใส่กระถางสวยเลยนะครับเนี่ย นะครับ สวยๆเลยต้นนี้สวยมากสวยมากนะครับเนี่ยเห็นไหมต้นสูงๆใหญ่ๆอันนี้ก็ขายเท่าไหร่ ขายสี่ร้อยใช่ไหมต้นสูงใหญ่นี่จะขายอยู่สี่ร้อยนะครับสามต้นพันนะครับ ถ้าเตี้ยหน่อยก็สามร้อยนะครับสี่ต้นพัน นะครับ มาเลยก็จัดเลยนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมกระถางสวยๆเนี่ย เนี่ยชวนชมบังโตนี่ใส่กระถางแล้วเป็นไงขึ้นเลยขึ้นเลยนะครับ อันนี้ นะครับ ใครจะเอาชุดนี้ทั้งกระถางก็ส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยก็ห้าร้อยนะครับเนี่ย นะครับ ใครจะมา ชอบใจแบบนี้สั่งได้เลยนะครับ มาที่ร้านแวะมาดูได้เลยนะครับ เราก็จะจัดเซตแบบนี้ให้นะครับเนี่ย เอาไปวางหน้าบ้านไฮโซหรูหราไฮโซโก้เก๋มากเลยนะครับเนี่ยนะครับ ชุดนี้ก็ห้าร้อยนะครับเนี่ยชุดนี้ห้าร้อยนะครับ ใครชอบสนใจก็ทักทายมานะครับเนี่ยไม้กระถางสิบเอ็ดนิ้วก็มีสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยท่านใดสนใจอะไรแบบไหนทักมาได้เลยนะครับ หน้าร้านสวยๆนะครับอ่ะไปไปดู เนี่ยใครมาตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยต้นไม้ต้น เนี่ยอาอนาคอนดานะครับเอามาติดไฟสวยๆเลยที่ใช้สีชมพูก็เพราะว่าเป็นสีของดอกชวนชมนะครับก็จะใช้สีชมพู ใครมาจากสุขสวัสดิ์ทุ่งคุประชาอุทิศก็วิ่งมาเลยปะเลียบทางด่วนมาเลยครับเลยปั๊มน้ำมันปตทมาเลยซอยที่เป็นทางลัดเข้าสุขสวัสดิ์สามหกซอยที่ไปออกพุทธบูชานะเลยปั๊มน้ำมันซัสโก้มาเลยเต้นรถพอมาสักหน่อยก็จะเจอเจอเต้นรถคุณต้นพาฝันนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับวิ่งมาเลยครับเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าเลยครับนี่ตอม่อที่สองร้อยหกสิบแปดนะครับตรงนี้เลี้ยวขวาเข้าเลยนะครับแล้วก็สองร้อยหกสิบเก้าก็เป็นร้านข้างในนะครับ ท่านใดแวะเวียนมาได้เลยครับมีไม้หลายอย่างนะครับมีชบามีเข็ม นะครับนี่ไม้ไซส์ปี๊บก็มีนะครับนี่ไซส์สิบเอ็ดนิ้วก็ขายที่นี่ขายหน้าร้านก็แวะมาดูเลยครับราคาจะถูกนะครับต้นละสี่ร้อยนะครับสามต้นพันเนี่ย นี่ ไม้สวยๆเต็มไม้สวยๆเยอะนะครับไม้สวยๆเต็มไม้สวยๆเยอะมากเลยนะครับอ่านี่นี่ก็กำลังนี่ถอนไม้แล้วครับนี่ของคุณมะปางนะครับ ของคุณมะปางนะครับนี่ก็ ไม้เมื่อเช้านะครับแล้วก็มีอะโลคาเซียสองต้นนะครับอยู่ไหนเอ่ย อะโลคาเซียของคุณมะปางอ่าอะโลคาเซียสามต้นของคุณมะปางนะครับเนี่ย นะครับไปทั้งกระถางเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูดูดูโพยก่อนขอดูโพยแป๊บหนึ่ง นะครับคุณป้าทองแววนะครับคุณป้าทองแววนี่คุณป้าทองแววเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณป้าทองแววนะครับนี่คุณป้าทองแววเดี๋ยวรอส่งพรุ่งนี้นะครับไม้ก็จะแฉะแฉะหน่อยวันนี้ฝนตกเยอะเดี๋ยวก็ดูอีกทีนะครับถ้าหากมันแฉะมากก็ไม่ส่งนะครับถ้าหากมันไม่แฉะเท่าไหร่ก็ส่ง นะครับ คุณแม่ยะแม่ยะสิบเอ็ดนิ้วต้นที่เก้าสิบเจ็ด นะครับคุณแม่ยะนะครับ อ่านี่ครับคุณแม่ยะเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย คุณรัตนาพรไม้แฝดเจ็ดต้น อ่าอันนี้นะครับนี่ของคุณรัตนาพรนะครับเป็นไม้ที่ไม้แฝดอย่างนี้นะครับนี่เจ็ดต้นนะครับของคุณรัตนาพรนะครับรับไปแล้วนะคุณรัตนาพรนี่สั่งเป็นเดือนแล้วนะกว่ามันจะได้เนี่ยไม้แฝดนี่ลูกค้าท่านใดสนใจก็มันไม่ค่อยมีอะสินะครับมันต้องแบบเนี่ยสั่งแล้วนี่สั่งสองสามเดือนแล้วนะพอมันได้รากมันติดกันดีเรียบร้อยกันดีผมก็จะถึงจะบอกว่าได้แล้วนะครับ เนี่ยครับรัตนาพรนะครับมีเจ็ดต้นนะครับ ก็ไม้แฝดนี่จะขายต้นละสี่ร้อยนะผมบอกก่อนเลยนะครับราคาไม่ลดหลั่นแล้วนะครับอ่าต้นละสี่ร้อยนะครับ แล้วก็ของคุณพิชชาภาไม้มีตำหนิชุดที่สิบสองนะครับ ไหนโอ้ย อันนี้ใช่ไหมอ่าอันนี้ของพิชชาภานะครับแล้วก็มีปุ๋ยหนึ่งชุดนะครับปุ๋ยเดี๋ยวไปเอาที่บ้านนะครับปุ๋ยอยู่ที่บ้านนะครับไม้มีตำหนิของคุณพิชชาภานะครับ ก็ทยอยส่งตามตามรอบอะครับตามคิวนะครับก็ เอ่อก็คือจะมีการจัดส่งตามคิวนะครับตามบิลที่เปิดมานะครับ แล้วก็ของหลวงพี่สอง เนี่ยของหลวงพี่สองตอนญี่ปุ่นทรงสูงนะครับสามต้นไม้นอกรอบนะครับ ของหลวงพี่สองนะครับ ของหลวงพ่อดีกว่า เรียกว่าหลวงพี่มันมันมันยังไงไม่รู้ว่ามันไม่ไม่สะดวกใจเลยนะครับ หลวงหลวงพ่อขออภัยจริงๆหลวงพ่อนี่ก็เป็นพระเกจิพระอาจารย์แล้วนะครับ ก็เรียกหลวงพ่อดีกว่า นะครับ ของพระครูสุธรรมนี่ก็หลวงพ่ออีกท่านหนึ่งครับ เป็นพระครูเหมือนกันนะครับ เป็นพระอาจารย์เหมือนกันก็เป็นไม้ชุดที่สิบสามนะครับ อ่าอันนี้นะครับของของหลวงพ่อนะครับ อันนี้อยู่ลำปางเนาะ แล้วก็ของคุณ พิมมี่นะครับพริมมี่นะครับ ไม้ตำหนิชุดที่ยี่สิบนะครับ อันไหนเอ่ยนี่ของคุณพริมมี่นะครับนี่ไม้ตำหนิชุดที่ยี่สิบนะครับอ่า ของคุณอภิชัยไม้สิบเอ็ดนิ้ว ไม้สิบเอ็ดนิ้วของคุณอภิชัยนะครับโอ้โหดอกแดงสีแดงแรงฤทธิ์ เนี่ยจะถูกจะแพงแดงๆไว้ก่อนเนี่ยโขดก็ใหญ่ทรงก็สวยนะครับ ของคุณนายหกนิ้วสิบแปดต้น อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหมน่าจะเป็นของคุณนาย งั้นอ่าบิ๊กเขาเขียนว่าอ่าคุณนายนะครับ ของคุณนายนะครับนี่ นะครับ ของคุณนายนะครับสิบแปดต้นนะครับ ครับ ดอกก็แทงตุมๆแล้วนะครับสวยๆเลยนะครับ ถ้าของคุณ มะปางอ่ามะปางคืออันนี้นะครับเนี่ยอันนี้นะครับ แล้วก็มีอะโลคาเซีย หนึ่งนะครับ แล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่หนึ่ง เอ่อบิ๊กจัดชุดเซ็ตปุ๋ยให้บางตรงนี้ได้ไหมตั้งตั้งเลยเดี๋ยวบางจะขายหน่อย ขี้ไก่สองถุงช่องงามถุงหนึ่งแล้วก็ เอ่อ ผสมเองถุงหนึ่งแล้วก็เอาฮอร์โมนเร่งรากมาตั้งขวดหนึ่งด้วย นะครับอ่า มะปางนะครับ ของคุณประทีป ของคุณประทีปคืออันไหนบิ๊ก อ๋ออันนี้เจอแล้วครับนี่ของคุณประทีปนะครับ ของคุณประทีปนะครับ อ่า แล้วก็ของพี่เสงี่ยมพี่พี่เสงี่ยมนี่ต้องขออภัยพี่เสงี่ยมนะครับ ไม้ไปรอบที่แล้ว ไม้ไปที่ส่งไปวันนี้ใช่ไหม นะครับ ไม้ไปไม่ครบนี่ขาดห้าต้นห้าร้อยนะครับ อีกทีหนึ่งครับ ขออภัยจริงๆครับพี่นะครับ มีห้าต้นห้าร้อยเดี๋ยวจะส่งตามไปอีกอีกชุดหนึ่งนะพรุ่งนี้น่าจะไป นะครับ แล้วของคุณพี่ประทีปนะครับ ของคุณประทีปนี่ใครที่จะสั่ง กระถางไซส์หกนิ้วนะครับ ตอนนี้กระถางมันขึ้นเนี่ยเพิ่งได้มาเนี่ย กระถางเนี่ยไซส์หกนิ้วนะครับเนี่ยร้อยสี่สิบใบ นะครับร้อยสี่สิบใบนะครับเนี่ยเป็นมือสองนะเนี่ยแต่มือสองนี่สภาพกิ๊บกิ๊บเลยบางใบใช้ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับเนี่ยมือสองแบบกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ มือสองแบบกิ๊บกิ๊บเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเนี่ย นี่ดูมือสองสภาพมือสองนะครับนี่มือหนึ่งเลยดีกว่ามั้งนี่ล้างหน่อยก็มือหนึ่งแล้วเนี่ยดูสภาพกิ๊บกิ๊บเลยยังไม่บุบสลายเลยนะครับ ก็คือ ผมว่ามันเป็นมือหนึ่งแล้วก็ คือคือมีตำหนินิดหน่อยแน่เลยอ่ะ แต่มันก็มีรอยใช้งานมาแล้วบ้างนะ อ่ะตีว่าเป็นกระถางมือสองแล้วกันเนี่ย หกนิ้วนะหกนิ้วร้อยสี่สิบใบนะครับร้อยสี่สิบใบสี่ร้อยห้าสิบนะครับรวมค่าจัดส่งของนิ่มเอ็กเพรสค่าจัดส่งของนิ่มเอ็กเพรสก็ร้อยสี่สิบห้าบาทหรือร้อยห้าสิบห้าบาทไม่รู้นะผมจำไม่ได้ละนะเพราะมันนานแล้วนะครับเนี่ย นะครับร้อยสี่สิบใบนะครับร้อยสี่สิบใบ สี่ร้อยห้าสิบนะครับรวมค่าจัดส่งของนิ่มเอ็กเพรสนะครับก็คือมีค่าส่งของนิ่มเอ็กเพรสนะร้อยสี่สิบห้าบาทนะตีว่าร้อยสี่สิบห้าบาทผมจำได้นะครับก็ที่เหลือก็เป็นค่ากระถางอ่ะเหลือไม่เท่าไหร่หรอกก็คือมันมาเนี่ยมันมาเป็นกระสอบอย่างนี้ นะครับมันมาเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยกระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกนิ้วนะครับเนี่ย เนี่ย มาดูเลยเนี่ยเห็นเห็นเลยเนี่ยโอ้โหกิ๊บมากเลยมันเป็นกระถางมือสองหรือมือหนึ่งผมก็เพิ่งมาเห็นนะครับเนี่ย ครับไม่ได้ดูรายละเอียดเท่าไหร่เนี่ยครับ ร้อยสี่สิบใบนะครับสี่ร้อยห้าสิบรวมค่าจัดส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับท่านใดสนใจทักทายมาเลยครับมีเนี่ยมีมีหมดนี้แหละหมดนี้ก็เลิกนะครับเพราะว่าผมสั่งมานี่ผมเอากระถางแปดนิ้วนะกระถางหกนิ้วผมไม่เอาแต่ว่าเราต้องสั่งคละสั่งเหมา สั่งรวมนะครับมีเอาแปดนิ้วสิบเอ็ดนิ้วมานะครับไอ้พวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็ขายออกนะครับเนี่ยก็ขายออกเท่านี้แหละ นะครับก็ ร้อยสี่สิบใบนะครับร้อยสี่สิบใบ นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับรวมค่าส่งนี่เมกเพสนะครับกระถางมันขึ้นนะครับกระถางขึ้นอย่างมากเลยนะครับกระถางราคาสูงมากนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับก็มีสรุปก็คือของคุณเสงี่ยมห้าต้นตกรอบไปก็เอามาเอามาเพิ่มให้แล้วนะครับเดี๋ยวส่งให้นะครับ แล้วก็คุณประทีปนะครับสิบแปด สิบแปดต้นพันนะครับสิบแปดต้นพันอย่างนี้ก็ถอนอยู่นะครับ แล้วก็กระถางมือสองนะครับคุณป้าทองแวว คุณคุณแม่ยะนะครับคุณกีนะครับคุณกีนะครับไม้ก็ไปเรียบร้อยแล้วครับ คุณรัตนาพรนะครับก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณพิชาภานะครับอันนี้คือส่งพรุ่งนี้นะส่งพรุ่งนี้เดี๋ยวดูรากอีกทีครับถ้ารากถ้ารากไม่ชื้นมากก็ส่งพรุ่งนี้ถ้ารากถ้ารากแฉะมากก็ จะส่งวันจันทร์นะครับเนี่ย เดี๋ยวตะกี้ยังไม่ได้บอกของคุณกีเลยเนาะ ของคุณกีนี่คืออันนี้นะครับนี่ของคุณกีนะครับเนี่ย นะครับ ของคุณรัตนาพรก็น่ะเรียบร้อยครับของคุณพิชาภาของหลวงพี่สองของพระครูสุธรรม นะครับของคุณพริมมี่นะครับพริมมี่ไม้ตำหนิอ่าเรียบร้อยแล้วบอกเรียบร้อยแล้วนะครับของคุณอภิชัยอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ก็ตามนี้นะครับนี่ <coughs> ใคร ใครที่ยังแบบ ใส่ปุ๋ยอะไรดีนะจะทำยังไงดีนะมีปุ๋ยอะไรบ้างนะ นะครับบางโตใส่ปุ๋ยยังไงนะ ตัดปัญหาทุกอย่างเลยครับนี่บางโตจะจัดเซตอย่างนี้ไปนะครับ มีปุ๋ยขี้ไก่เพชรลดาสองถุงถุงละสองโลนะครับปุ๋ยช่องงามถุงแดงหนึ่งถุงแล้วก็ปุ๋ยที่บางโตผสมเองหนึ่งถุงชุดนี้ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทรวมค่าจัดส่งนิ่มเอ็กเพรสให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าวันไหนแบบนึกแบบมีส่งเจ้าเดียวก็ส่งแม่งไปรษณีย์เลยไปรษณีย์ร้อยสี่สิบห้าบาท นะครับก็เป็นอะไรที่แบบอ่ะแต่ส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับนิ่มเอ็กเพรสบางโตก็จะเหลือกำไรหน่อยถ้าส่งไปรษณีย์ส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไม่เหลือเลยครับก็คือเข้าเนื้อเลยนะครับเพราะว่าปุ๋ยกำไรน้อยนะครับเนี่ย นะครับชุดเซตนี้นะครับก็ให้ปุ๋ยช่องงามให้ปุ๋ยเพชรลดาสองถุง นะครับปุ๋ยช่องงามหนึ่งถุงปุ๋ยผสมเองหนึ่งถุง พอปุ๋ยไปถึงปั๊บลูกค้าก็เอากระป๋องหรือถังอะไรใบหนึ่งนะครับเอาทุกอย่างเทรวมกัน แล้วก็เอาไม้เอาอะไรก็ได้เอามือก็ได้ใส่ถุงมือคลุกให้ทั่วเลยครับแล้วก็โรยโรยโรยบนหน้ากระถางนะครับโรยปริมาณพอดีพอเหมาะพอเจาะนะครับไม่ต้องอัดซะเยอะนะครับแล้วไม่ต้องน้อยจนเกินไปปริมาณพอเหมาะพอเจาะของแต่ละคน นะครับก็ปริมาณพอเหมาะพอเจาะนะครับโรยรอบกระถางนะครับแล้วก็รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มแต่ไม่ต้องทะลุตูดนะครับไม่ต้องให้น้ำไหลลงตูดกระถางนะรดน้ำให้พอชุ่มๆที่ปุ๋ยครับให้ปุ๋ยมันซึมลงไปในเครื่องปลูกนะครับเนี่ย ชุดเซ็ตชุดนี้ก็ชุดละสามร้อยนะครับรวมค่าจัดส่งของนิ่มเอ็กเพรสให้เรียบร้อยนะครับนี่ชุดเซ็ตชุดนี้นะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งเอาไอ้นู่นทีไอ้นี่ทีไอ้นั่นทีหงุดหงิดกันเปล่าๆนะครับเอาไปชุดเซ็ตอย่างนี้เลย นะครับและใครที่สนใจฮอร์โมนเร่งรากสูตรเร่งรากมาโหดๆนี่ครับดู นะครับรากสวยรากดีรากงามนี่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  นี่รากสวยรากดีรากงามนะครับนี่นี่นี่มาอย่างนี้เลยนะครับนี่ถอนกันเห็นเห็น นี่รากสวยรากดีรากงามนะครับรากเยอะไม้รากเยอะก็จะหากินเก่งนะครับ ไม้รากน้อยก็จะหากินไม่เก่งนะครับนี่รากสวยรากเยอะมันเป็น มันเป็น ต้นตอของต้นไม้ต้นใหญ่ต้นอวบต้นสวยนะครับนี่นะครับนี่รากเยอะๆนี่ นี่เห็นไหมนี่ถอนกันเห็นเห็นนี่เห็นเห็นเลยนะครับนี่ใช้ฮอร์โมนเร่งรากของ อันนี้ครับฮอร์โมนเร่งรากของชวนชมบังโตนะครับนี่ นะครับก็ขวดละห้าสิบ นะครับขวดละห้าสิบสั่งโดดๆเดียวๆไม่ไม่เผื่ออะไรใครเลยก็ขอค่าส่งก็ขวดละ ยี่สิบบาทนะครับแต่สั่งควบคู่อะไรไปเถอะนะครับเพราะว่าค่าส่งยี่สิบบาทนี้ค่าส่งมันก็แพง ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ก็เริ่มต้นที่บิ๊กไอ้ขวดอย่างนี้ค่าส่ง อี เอ็ม เอส มันจะขวดเท่าไหร่
เออ มันเดี๋ยวนะค่าส่งอะครับมันน่าจะประมาณมีห้าสิบอะครับ
เนี่ย ถ้าถ้าถ้าเดียวๆเลยนะถ้าสั่งขวดเดียวเดียวๆเลยนะค่าส่งก็ขวดละห้าสิบนะครับ อี เอ็ม เอส นะครับ ถ้านิ่มเอ็กเพรสก็จะลดหลั่นลงไปก็ประมาณห้าสิบอะครับแต่ก็สั่งควบไปอย่างอื่นก็ขอค่าส่งแค่ขวดละยี่สิบบาทนะครับนี่เป็นฮอร์โมนเร่งรากนี่ มาอย่างนี้ มาอย่างนั้นนะครับก็คือปุ๋ยต้นไม้คุณจะหากินเก่งนะครับเป็นฮอร์โมนไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะครับไม่ใช่เคมีนะครับเป็นฮอร์โมน นะครับเป็นฮอร์โมนซึ่งเพิ่มไม่ใช่ยานะครับไม่ใช่ไม่ใช่ของหมักของดองของเน่านะครับเป็นฮอร์โมน นะครับเพื่อเร่งทำให้รากแตกดีทำมาหากินเก่งนะครับ ครับนี่ครับก็ตามนี้เลยนะครับใครที่จะสั่งปุ๋ย อ่าสั่งปุ๋ยก็ชุดเซ็ตเซ็ตละสามร้อยอย่างนี้นะครับใครที่จะสั่งกระถางมือสองก็ แบบนั้นเลยครับร้อยสี่สิบใบสี่ร้อยห้าสิบนะครับ รวมค่าจัดส่งนิ่มเอ็กเพรสให้นะครับแล้วก็ใครที่จะสั่งฮอร์โมนก็เนี่ยขวดละ ห้าสิบบาทขอค่าส่งก็ขวดละยี่สิบบาทนะครับก็ขอให้สั่งควบกับต้นไม้ไปด้วยนะครับเพราะว่าไปเดี่ยวๆนี่แพงค่าส่งห้าสิบบาทนะคิดค่าส่งเพิ่มนะครับไปถ้าไปเดี่ยวๆนะครับอ่ะ นี่ โพเจ็ดสี นี่แดงอย่างนี้ก็มีนะครับนี่โพเจ็ดสีนะครับนี่แดงเยอะๆนะครับแดงเยอะๆนี่โพเจ็ดสีสวยๆเลย ก็กระถางละห้าร้อยนะครับขอขอค่าส่งทั้งกระถางก็ร้อยห้าสิบนะครับกระถางใหญ่อย่างนี้ก็พันบาทนะครับพันบาทขอค่าส่งก็กระถางละสองร้อยนะครับใหญ่นี่แม่งใหญ่จริงเลยใหญ่เวอร์ใหญ่เวอร์วังอลังการเลยนะครับไอไอไอนี่ห้าร้อยคือประมาณนี้นะครับไอใหญ่นี่ก็คือเนี่ยเลยเนี่ย คือใหญ่ใหญ่ใหญ่ชิบเป๋งอ่ะ <laughs> คือไปถึงนี่โอ้ใส่กระถางปี๊บหนึ่งได้เลยนี่ครับ ไม้มีสกุลลุนชาติครับโพเจ็ดสีก็เป็นไม้ สายมงคลสายจำเริญสายสวยงามแล้วก็ แล้วก็อะไรอ่ะเนี่ยปลูกวางหน้าบ้านปลูกเลี้ยงหน้าบ้านก็ทำให้บ้านแบบมีสง่าราศีนะครับ ไม้ปี๊บก็ยังมีเยอะนะครับไม้ปี๊บ ไม้ครึ่งปี๊บก็มีเยอะนะครับสนใจไม้ครึ่งปี๊บต้นไหนทักมาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะทยอยจัดส่งเนี่ยก็ที่ไม่ลงไปก็คือว่ามีต้นที่จะต้องถอนส่งคืนนี้นะครับเดี๋ยวรอน้องบีมส่งบิลมาก่อนเพราะอันนี้เป็นเป็นบิลที่ค้างของเมื่อวานนะครับเพราะว่ามันมีฝนตกวันหนึ่งก็ส่งไปไม่ได้นะครับก็เลยทบทบมาเรื่อยๆเดี๋ยวบิลที่จะส่งคืนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับบิลที่จะส่งคืนนี้คือน้องบีมยังไม่ได้เปิดมาให้นะครับอันนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวส่วนส่วนส่วนบิลที่จะส่งวันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีดูว่าอันไหน พอที่จะถอนได้เลยก็ถอนได้เลยรอรอรอบิลอยู่นะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับชอบอะไรแบบไหนทักทายมาเลยครับสวยๆงามๆอลามตาอย่างนี้เอาไปเลี้ยงดูให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ให้ เขาเรียกว่าอะไรนะชวนชมเป็นไม้มงคลนะครับก็ทำให้เจริญรุ่งเรืองนะครับไปวางปลูกเลี้ยงหน้าบ้านก็ทำให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ โป้ยเซียนก็เป็นไม้มงคลนะครับโป้ยเซียนเลยนะครับต้นแปดเซียนโป้ยเซียนนะครับต้นแปดเซียนสวยงามอลามตาอย่างนี้นะครับนี่กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ไม้ใบด่างนะครับไม้ใบด่างก็ยังไม่มีใครรับไปนะครับใครสนใจไม้ใบด่างก็ทักมาต้นละห้าร้อยเท่านั้นครับขอค่าส่งต้นละหกสิบนะครับใครว่าแพงก็วางไว้ก่อนนะครับใครว่าใช้ได้ไปวางแล้วเพิ่มเติมเสริมความมีสง่าราศีก็ทักมาเนี่ย ดูขึ้นกระถางหกสิบเซนจริงๆมันต้องอยู่แค่ปี๊บแหละแต่ผมมองว่าแม่งแบบสวยอะขึ้นหกสิบเซนเลยนี่ขาย สองพัน ดอกมาอย่างนี้ใบด่างแบบนี้นะครับนี่ ขาย สองพัน ขอค่าส่งก็ เท่าไหร่ ขอค่าส่งหนึ่งร้อยใช่ไหมนี่ก็เหมือนกันนี่ด่างหินอ่อนนี่ดอกกำลังมาอย่างนี้นะครับนี่ขาย สองพัน ขอค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวไม่รู้ลูกค้าจะรับหรือเปล่านะครับสอบถามลูกค้าไปแล้วนะครับถ้าไม่รับก็ช่วยบอกทีนะครับว่าไม่รับจะได้เอาให้ลูกค้าเจ้าหน้าร้านที่เขามานะครับเพราะไม้มันยังไม่ได้ลงขายนะครับถ้าจะรับก็บอกรับเลยครับแล้วก็จะโอนตังยังไงก็บอกมาเลยนะครับไม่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 แบบพอทักทักถามแล้วก็เงียบทักถามแล้วก็เงียบนะครับ ก็คือจะรับก็รับไม่รับก็ไม่รับบอกเลยครับเพราะว่าไม้สั่งนอกรอบแบบนี้นะครับเพราะว่าไม้มันต้องไปขายหน้าร้านนะครับเพราะบางอย่างเนี่ยขายหน้าร้านก็จะมีลูกค้ามารับไปขายอีกทีนึงอันนี้ของคุณ พงนะครับพงเก้านะครับ ชื่อในไลน์นะครับในไลน์นะครับ ก็เดี๋ยวจะมารับวันอาทิตย์นะครับ เนี่ยก็สั่ง สั่งแล้วก็เนี่ยโอนตังเรียบร้อยก็รอมารับนะครับเนี่ย นะครับ ชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมาตอญี่ปุ่นทรงสูงก็ยังมีอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมา แล้วก็ไม้ไซส์นี้นะครับ ไม้ไซส์นี้สี่ต้นพัน อ่ะสี่ต้นพันหรือห้าต้นพันผมจำไม่ได้ละ สี่ต้นพันอ่าสี่ต้นพัน นะครับสี่ต้นพันสวยๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจทักทายมานะครับ ติดติดดอกแล้วก็ต้นละสามร้อยนะครับเนี่ยติดดอกแล้วก็ต้นละสามร้อยนะครับ ก็มาวางขายหน้าร้านแล้วใครที่อยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ย นะครับ ติดดอกแล้วอย่างนี้ครับเนี่ยดู สวยๆเลย สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยเห็นไหม ขายแค่ต้นละสามร้อยนะครับเนี่ยนะครับใครมารับหน้าร้านก็แวะเข้ามาเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ